สวัสดีค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาผ่อนคลายสบายๆกันด้วยกิจกรรมปั่นจักรยานชมสวน สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งวิถีเกษตรเชิงอนุรักษ์ ณ ชุมชนพอเพียง บ้านบางพลับ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ชุมชนบ้านบางพลับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงมาใช้อย่างชาญฉลาด
ค่ะคงปฏิเสธไม่ได้ว่าความสำเร็จของบ้านบางพลับนี่เกิดจากความร่วมมือจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านเองและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย
ครับผม ครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชม ชุมชนบ้านบางพลับเองนะครับที่มีส่วนช่วยให้ พวกเราเนี่ยมีสวนสวยๆเอาไว้นะครับอย่างที่เราเดินเข้ามาเราจะเห็นเลยนะครับว่าไม่มีใช้สารเคมีแม้แต่นิดเดียวนะครับ
และได้รับรางวัลจากททท.ด้วยใช่ไหมคะ
ทางบ้านบางพลับเองได้รางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวยอดเยี่ยมประจำปี 2553 ประเภทแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
ฝากไปถึงนักท่องเที่ยวกันหน่อยไหมคะ
ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับสำนักงานสมุทรสงครามชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้มาชมแหล่งเรียนรู้นะครับที่เราเห็นมาเป็นสวนวิถีชีวิตชาวบ้านแบบเดิมๆที่ปัจจุบันนี้คงหาไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับก็ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผม
เข้าสวนมาแล้วต้องไม่พลาดชิมส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงคราม รับรองว่ารสชาติอร่อยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ
ครับอร่อยแน่นอนครับ
ส้มโอพันธุ์เขาใหญ่ที่นี่ปลอดสารพิษค่ะ เพราะใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมี และใช้ขี้แดดนาเกลือในการปรับสภาพดิน ทำให้ส้มโอมีรสชาติหวานอร่อย เปลือกบาง เนื้อแห้งร่อนไม่เลอะมือ
อีกหนึ่งภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษบ้านบางพลับคือการทำผักผลไม้แช่อิ่ม หรือเรียกว่าผลไม้กลับชาติค่ะ
ผลไม้กลับชาติ กลวิธีการถนอมอาหารที่เปลี่ยนรสชาติดั้งเดิมจากรสขมของบอระเพ็ดหรือรสเปรี้ยวของมะนาว แปรสภาพแช่อิ่มจนได้รสชาติหวาน รับประทานง่าย และที่สำคัญมีให้เลือกซื้อกันหลากหลายชนิดค่ะ ศิลปะดำรงไว้ที่บ้านพญาซอ แหล่งผลิตซออู้ เครื่องดนตรีไทยพื้นบ้าน ที่สร้างสรรค์โดยการนำกะลามะพร้าวพันพญาซอ มาแกะสลักเป็นลวดลายที่งดงาม
ซออู้ที่นี่นอกจากจะใช้เป็นเครื่องดนตรีแล้ว นักท่องเที่ยวบางคนยังนิยมซื้อกลับนำไปประดับตกแต่งบ้านเรือนอีกด้วยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการมาพักผ่อนหย่อนใจสัมผัสวิถีชีวิตชาวสวน สามารถมาพักแรมค้างคืนกันได้ ที่นี่มีโฮมสเตย์บ้านทรงไทยหลังงามไว้คอยบริการท่านด้วยความอบอุ่น ส่วนดิฉันวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย